สวัสดี
สวัสดีครับผมวันนี้จะมาแนะนำให้ เด็กๆสอนการเรียนรู้การต่อนกนะครับอุปกรณ์เรามีอะไรมั่ง อุปกรณ์
ลำโพงกับ
นี่พาเด็กใหม่มาสอนนะครับ เลิฟ ลำโพง
ลำโพงกับตะข่าย
YouTube
มีด
มีมีดมีอะไรนะครับเนี่ยผมได้ดักไว้แล้วนะครับจะทำให้เด็กๆทำเลยครับ นี่นะครับ สัตว์ป่านะครับ ที่ดักไว้แล้วนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ทีนี้ เราจะเริ่มจากตรงไหนก่อนคือไหน พื้นที่ที่เราต้องวางลำโพง เปิดครับเปิด เปิดลูกเปิด เปิด นะครับเสียงไม่ต้องดังมากนะครับผม ประมาณนี้นะครับ
ไป
ว่าเสร็จนะครับ ระวังโดนกับดัก โดนกับดักดิ ถอยถอยถอย
แล้ว
ติดแล้วติดแน่นอนหลังเนี่ยออกไปออกไป
ออกมา
ไปเลยลูก เดี๋ยวดักเอาตะข่ายขึ้นก่อน รออีก15 นาทีนะครับเดี๋ยวค่อยมาดูกัน ลูกไปหาที่แอบก่อนเลยลูก ไปนู่นมาเต้นมา ไปนู่นลูกไปล้มนู่นไปล้มนู่น มา ไปเร็วครับเดี๋ยวพาเด็กไปหลบก่อน พื้นที่ของ นกคุ้มนะครับ ส่วนมากจะอยู่ตามป่าแบบนี้นะครับตอนเย็นนะครับช่วงเย็นนะครับ ที่โล่งๆนะครับ มาดูกันว่าอีก15 นาทีเดี๋ยวเราเดินไปดูกัน ว่าผลงานจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับ พาเด็กไปเข้าร่มก่อน ไปลูกปะ งานครับวันนี้มาเรียนรู้ อะไรนะ ชีวิตการดักนก ใช่ไหม เราอยู่แต่ในห้องแอร์ เราไม่รู้ใช่ไหมอย่างมากก็เล่นแต่เกมใช่ไหม เรามาเรียนรู้ ชีวิตในป่ามั่ง ว่ามันจะเป็นแบบไหน นะครับสอนเขาไว้ให้รู้ ครับ รังนกสวยๆลูก
ไหน
เอาไปเดิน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  เร็ว เดินไปแล้ว ไปแล้วนะเดี๋ยวไปดูกันไป เร็ว ครับเดี๋ยวไปดูกันว่าตะข่ายที่ดักไว้แล้วนะครับเดี๋ยวพาเด็กๆไปดูกัน นะครับ ผลงานจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับนะ เดี๋ยวไปลองดู นะครับ ไปลองดู ไปเดินไปเลยเร็วๆ ดูดิ เป็นแบบไหน อยู่ไหน อยู่นี่ไม่ใช่เหรอ ข้างหลังไม่เจอครับ มันติด เฮ้ยมีแต่รอยขามันนี่ลูก เดี๋ยวเดินดูก่อนเดินดูก่อน นี่รอยขามันน่ะ เตะนะเตะตะข่าย เวียนดูเวียนดู อ๋อนี่เตะตะข่ายโอ้ย ไม่โดน โอ้ยดูรอยขามันเนี่ย โอ้ย นกมันตัวมันเล็กมั้งเนี่ยลูกดูดิรอยขามันน่ะ เกลื่อนเลยนะเห็นนะ
มันออกไปโดนอื่น
โอ้ย
พี่พ่อนี่ก็เป็นรอย
ฮะ
เนี่ย
ฉลาดขึ้นนี่ลูกมันฉลาดนี่รอยขามันน่ะเห็นไหมเพชรเนี่ยเห็นไหมเนี่ยรอยขามันน่ะเดินรอบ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 
เนี่ยด้วยอ่ะ
นี่อีกโอ้ย นี่รอยขามันน่ะเห็นแล้ว เนี่ยมันเดินรอบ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 นี่มันอ้อมไปไหนวะเนี่ย
มันอ้อมไปทางไหน นี่ด้วย
นี่ก็เหมือนกันนี่รอยขามันเนี่ย เห็นไหมเนี่ยมันเดินรอบตะข่าย อ๋อ
ฉลาดนี่ด้วย
ฉลาดอันนี้ก็ใช่เนี่ย
มันฉลาด
ว้า
นู่นด้วย
อ้อมแล้วมันหลุดตัวนู้นน่ะลูกมันหลุดตัวนู่นน่ะตัวที่เรานู่น
มันชนตรงนู้นแน่เลย
ที่มันลูดนั่นแหละ
ชนแล้วมันก็ออก
ไป งั้นก็ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรถือว่าเราได้เรียนรู้แล้วเนาะอ่ะปิดลำโพงลูกเก็บลำโพง ลำโพงแล้ว ถือว่าเราได้เรียนรู้แล้วนะเป็นแบบไหนนะชีวิต ในป่านะเวลานกอยู่แบบไหนดักแบบไหนรู้ยังเพชรรู้ยัง ร้อนไหม ร้อนเปล่า <laughs> รู้แล้วอ๋อ อันนี้เก็บตะข่ายกลับบ้านนะโอเคเรียนรู้แล้วนะว่าเป็นแบบไหนนะโอ้ยมีแต่นก เหนื่อยไหมลูก เหนื่อยครับเหนื่อยครับอันจบคลิปเลยนะลูกนะขอฝากคลิปนี้ด้วยนะ เห็นไหม สวัสดีครับก่อนแล้วสวัสดีครับจบคลิปจบคลิป ฝากผลงานด้วยนะครับผม